สวัสดีค่ะ วันนี้แว้นสกอยกันรอบเมืองนะคะ <laughs> เมื่อกี้ไปวอลมาร์ทมา พานะไปวอลมาร์ทมา ไปปริ้นรูปปริ้นการ์ดนะคะทำการ์ดให้วันพ่อที่จะถึงนี้นะคะ วันพ่อของอเมริกาเขา ที่นี่คือ Albany County Public Library ค่ะ อันนี้เราจะมาเอาเมล็ดพันธุ์ฟรีค่ะ ไปปลูก ก็นอกจากซื้อแล้วที่นี่ก็มีเมล็ดพันธุ์ฟรี แจกฟรีค่ะ ก็มาเลือกเอาไปได้ ครั้งที่แล้วก็ได้ดอกไม้กับแตงกวาไป
Let's throw some corn out there too, just to see what happens.
What?
Corn. And go corn.
อันนี้จะมาเอา
Summer squash. This is our
ถูอะไรนะบวบค่ะ
zucchini squash right here.
อันนี้บวบ Summer Squash บวบ
And I want this
ข้างในก็จะประมาณ
snow pea.
5-6 เม็ด Snow pea
Snow peas.
อันนี้ก็จะเป็นถั่วลันเตาค่ะ จะลองปลูกดู
Corn.
Corn
There.
โอเค นี่ก็จะมีเยอะเลยค่ะ เมล็ดก็จะมีให้
Flowers. There's lots of flowers.
โอ้ อันนี้หมด <laughs> นี่แตงกวาไม่ค่อยมีคนปลูกเลย
Oh, you want to throw some flowers out?
เบียน ปลูกแล้ว What?
Throw some flowers out. Free flowers.
Get it, Paul. Get it, get it, get it.
Doesn't hurt to throw them. Doesn't hurt to throw them out there, you know. Hello,
<laughs>
flowers.
เอาไปเยอะๆ คนปลูกนี่อีฉันนี่คนปลูก ดำ เมี่ยมแล้ว
Get a couple of these. Okay.
Enough?
No, good.
Good enough. Thank you for the seeds. ไปแล้วค่ะ <laughs> กลับแว้นสกอยกลับบ้านค่ะทีนี้ ขาสั้น รถเล็กๆแค่นี้ก็สูง สูงนะ สูงสำหรับขาสั้นๆอย่างเรา <laughs> เอาขาขึ้นไปก่อน <laughs> Go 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 แงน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 อ่ะ จอดรถไว้หน้าบ้าน จอดไว้อย่างนี้ไม่ต้องล็อกก็ไม่ต้องกลัวหายนะคะ ไม่มีขโมยขโจร ไม่เหมือนบ้านเราขาสั้น ถ้าเป็นบ้านเราจอดไว้อย่างนี้ ตื่นเช้ามาคงเหลือแต่รอยล้อ ถึงแล้ว